กรณีของนักท่องเที่ยวอิสราเอลนะคะมีการยืนยันจากอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะว่านักท่องเที่ยวรายนี้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนทำไมหลายๆคนเนี่ยนะคะตามเรื่องนี้กันเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเดินทางไปหลายที่แล้วก็แน่นอนว่าย่อมจะต้องมีผู้ที่มีความเสี่ยงสูงในการที่จะได้สัมผัสกันกับเขานายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ออกมาเปิดเผยว่านักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลที่หนีการกักตัวติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนค่ะโดยระบุว่าสาเหตุที่ตรวจไม่พบนั้นอาจมาจากเป็นช่วงที่เชื้อไวรัสนั้นเริ่มน้อยแล้วก็ใกล้จะหายแล้วนะคะโดยแนะนำว่าบรรดากลุ่มเสี่ยงทั้งหลายต้องเฝ้าระวังค่ะจากกรณีของโรงแรมย่านทองหล่อที่เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะว่านักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลหนีการกักตัวเดินทางเข้าประเทศไทยเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมาในรูปแบบ Test and Go ระหว่างรอผลตรวจแบบ RT-PCR ได้หายตัวออกไปอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถจับตัวนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลได้เป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นก็นำตัวขึ้นรถตู้ของโรงพยาบาลเกาะสมุยเพื่อไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 อีกครั้งภายใต้การรักษาความปลอดภัยป้องกันการหลบหนีของหนุ่มอิสราเอลรายนี้อย่างแน่นหนาค่ะล่าสุดวันนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่านายแพทย์สุภกิจอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ระบุว่ากรณีนักท่องเที่ยวหนุ่มอิสราเอลที่ติดเชื้อโควิด -19 หลบหนีจากโรงแรมยืนยันว่าจากการตรวจสอบสายพันธุ์พบเป็นโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนซึ่งก็เป็นการนำตัวอย่างเชื้อมาตรวจหาสายพันธุ์ตั้งแต่วันแรกคือ 17 ธันวาคมนะคะพบว่าผลเป็นบวกจากนั้นก็ส่งมาตรวจหาสายพันธุ์ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ในวันที่ 18 ธันวาคม พบว่าเป็นสายพันธุ์โอมิครอนส่วนในกรณีที่ตรวจหาเชื้อและผลเป็นลบนั้นเนื่องจากอาจจะเป็นช่วงที่เชื้อไวรัสเริ่มน้อยแล้วใกล้จะหายแล้วทำให้การตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลในสมุย2แห่งนั้นผลเป็นลบค่ะและในวันนี้นั้นก็จะมีการจัดส่งตัวอย่างเชื้อมาตรวจที่ห้องปฏิบัติการที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 11 จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเชื้อนั้นจะถูกนำมาถึงในเวลา 9 นาฬิกานะคะในเบื้องต้นนะคะคุณหมอบอกว่าคนที่ใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวอิสราเอลช่วงวันที่ 17-18 ธันวาคมถือว่ามีความเสี่ยงสูงเนื่องจากมีปริมาณเชื้ออยู่โดยมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อได้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในระยะที่เชื้อน้อยแล้วก็ตามค่ะ